วันนี้นะครับผมเราจะมาสอนทำ intro เท่ๆกันนะครับผมนะครับผม อย่างแรกนะครับผมเราเอานะครับหน้าปกของเรานะครับผมจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปครับสองครั้งเลยนะครับ จิ้มเข้าไปครับกดกากบาทออกครับ เลื่อนให้มันยาวขึ้นครับ ยาวขึ้นหน่อยฮะ นะครับผม แล้วเราก็กดบวกครับ แล้วก็กดเปลี่ยนแบบ สาม ดี แล้วก็ กดพลิกแบบ สาม ดี ครับ
เออ
นะครับผม
โอ้นอนหลับ
ครับผม นี่ครับ
ไอ้ไอ้นั่นของน้อง
อย่างนี้ครับ นี่ฮะ
อ่าดิ
เลื่อนมาเล็กๆครับ
กินอะไรเนี่ย
กดถูกไปฮะแล้วเราลองมาดูครับ
ว่างเขาอาจ
ครับผมทำอย่างนี้ฮะ <coughs> ผมนะเราก็เลื่อนให้ยาวหน่อย ครับผมข้างหลังยาวนะครับแต่ข้างหน้าต้องยาวนะ ครับผมอย่างนี้ฮะ แล้วเราก็เลื่อนไปตรงนี้ครับ layer ครับกด media ฮะ แล้วเราก็กดไปที่ ไม่นี่ครับผมลิงก์ที่ผมกดไอ้นี่นะครับผม
แอมพูดกับ
อันนี้เราก็ทำ YouTube อยู่ทำสอนทำ intro อยู่ นะครับผมแล้วเราก็กดไปตรงนี้ฮะอันนี้ครับ <coughs> นะครับผมแล้วเราก็เลื่อนตั้งแต่ข้างหลังนะครับผมให้ไปตรงนะ แต่วันนี้นะฮะ นะครับกดไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับผมแบ่งหน้าจอกดเต็มฮะกดถูกครับ แล้วก็กดไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมกด กด กดแล้วก็ไปที่การผสมครับ กดการผสม overlay ฮะ แล้วเรามาดูครับ
ไม่หลับไม่นอนเดี๋ยวตีตายเลย อ้าว มันเกินดีไปแล้วเนี่ย เที่ยงกว่าแล้วยังไม่หลับไม่นอนเดี๋ยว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 
แล้วกดบันทึกครับ เราบันทึกเสร็จนะครับ ทำรอไปนะฮะ
โลโก้เหรอ
<coughs> มันเป็นเป็น intro intro นะฮะ
มันหาย
รอไปครับ
เป็นโอมโอมไม่รอ
<coughs>
แค่ไม่กดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเลยดิ
ไม่ได้
<laughs> ผมเคยทำแล้ว
<laughs> แป๊บนึง
แม่ไม่ได้ส่งมานี่
วันนี้แม่เมย์ยังไม่ได้ส่งมาเลย
แต่ทำไมในเครื่องพ่อ
วิดีโอน้อง
อาจมีนะ
นะผม
ที่แล้ว
เอาโฆษณา หนึ่งนะครับรอรอแป๊บนึงนะครับผม ครับผม
มาแล้ว
กดกากบาทออกนะครับผมนะฮะ แล้วเราก็กดสร้างอีกรอบหนึ่งนะครับ กดไปที่ YouTube ครับ เอ้ย กดกด แนว YouTube ครับ <coughs> แล้วเราก็กดไปตรงที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม แล้วเรากดควันนะครับผม เป็นรูปควันนะฮะ นะครับ อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ นะครับผม พื้นหลังเราเป็นสีอะไรครับ ครับผม เรานะครับผม เอาพื้นหลัง เอาสีของโลโก้เรานะครับผม เป็นสีอะไรนะครับผม แล้วเรากดไป layer แล้วก็ media แล้วก็รูปภาพนะครับ พื้นหลังเราเป็นสีอะไร เราก็เอาสีนั้นมาเลยนะฮะ ครับ แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับผม กดการผสมฮะ กด overlay ครับ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็หาที่ที่เรานะครับ หาที่ที่เราจะใส่เอ่อวิดีโอของเราไปนะครับ อ่ะสักประมาณ ตอนประมาณสองวินะฮะ กดไปที่ Layer Media ครับผม แล้วก็เอาวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้มา แล้วเราก็ไม่ต้องขยายนะครับ เอาให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่คลิปครับ กดไปที่ <coughs> การผสมครับ กดไปที่หน้าจอครับ ก็กดถูกครับ แล้วลองมาดูคลิปครับ นี่นะครับผม นะครับผม แล้วเราก็กดไปที่
เที่ยงครึ่งแล้ว
ยังนะครับผม แล้วเราก็กดไปที่รูปของนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเคลื่อนไหวตอนเข้ามาเป็นจางหายนะครับ ถ้าเคลื่อนไหวตอนออกมาเป็นจางหายครับ
ไหนพี่อยากอัดวิดีโอไหม แล้วมันจะได้ยินเสียงอมปะ
แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ครับ เออ ได้ยินหมดแหละ ไม่เป็นไร นี่ นี่ครับ มันก็จะมีแสงประกายวาววับนะครับผม
เท่จังเลย เท่มากเลยครับผม
แล้วเราก็กดไปที่อันแรกนะครับผม กดไปที่ Audio ครับผม กดไปที่เพลงครับ
โอริโอออริโอคืออะไร
แล้วเราก็เอาเพลงที่ผม เอาลิงก์ไว้ข้างล่างใส่ลงไป นะครับผม
เอ้ย
ผม ผม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วล่ะเนาะ ผมเปิดเสียงก่อน โอ้ แค่เดียวพอ นะครับผม แล้วเรานะครับผม ก็เลื่อน กดไปที่เพลงครับ กดไปที่เสียงครับผม ไม่ใช่ กดไปที่เพลงครับผม กดไปที่ เอ่อ อะไรวะ เอ่อ กดไปตรงนี้ครับผม แล้วเอาเสียงตามที่เราอยาก